เมื่อเช้าค่ะแม่โอ้โห ชุ่มฉ่ำกันทั่วประเทศเลยโพสต์กันสนั่น
เสียดายเสียดายนะเสียดายเสียดายเสียดายค่ะเสียดายมาก
ผิดหวังไหมคะแม่
เสียดายทางทางพี่ปุ้ยพี่นาเขาทำงานเต็มที่นะคะก็น่าเห็นใจเพราะว่าพี่เต๋าก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ไปคัดเลือกเลือกอ่าของพี่ปุ้ยพี่นะ ถ้าไม่ใช่พี่ปุ้ยพี่นะจัดก็คงไม่มีวาสนาไปนั่งจัดกับเขาด้วยต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยพี่นะนะคะ เออเสียดายค่ะเสียดายมากเหมือนเหมือนเราเป็นคนไทยนะคะแล้วก็ เอ่อผู้ชายทำดีกับเรามาตลอดแล้วก็อยู่ๆผู้ชายบอกว่าไม่รักเรา <laughs> แล้วก็ทิ้งเรากลางถนนให้เราเดินกลับบ้านดูเหมือนโดนหลอกอะ
เออ
เหมือนเราโดนหลอกอะอีผู้ชายเลว
อืม
อีผู้ชายเลวมึงหลอกกูอีเป็ด
แล้วพี่พี่เต๋าคิดว่าพลาดจุดจุดไหนในมุมมองของพี่เต๋าดีกว่าในกูรูนางงามเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การประกวดนางงามเนี่ยเวทีนางงามปัจจุบันเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเวที Miss Universe เนี่ยมันก็เป็นเวทีอันดับหนึ่งของโลกนะฮะเราต้องยอมรับว่ามันเกิดสภาวะของในเรื่องของธุรกิจ เรามองของ business เลยนะลูกนะ ธุรกิจ เราเจอปัญหาของเศรษฐกิจที่มันไม่ดีสปอนเซอร์ไม่เข้าหนึ่ง แล้วเราเจอปัญหาของเรื่องโรคระบาดด้วยนะคะแล้วก็ Miss Universe เนี่ยเปลี่ยนมือมามาหลายครั้งแล้ว เปลี่ยนมือมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเมื่อมันมีการเปลี่ยนมือเนี่ยอย่าลืมว่าตอนนี้มันเกิดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นทาง ไอ เอ็ม จี เนี่ยนะฮะ ไอ เอ็ม จี เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแฟชั่นโชว์ไม่ได้เอานางงามไปออกอะไรไม่ได้สร้างรายได้อะไรเยอะแยะมากมายมันก็ไม่มี มันก็ไม่สามารถที่จะทำเงินได้ สภาวะของการขาดทุนของบริษัทมันก็มีสูงเรามองแบบผู้ใหญ่เลยนะลูกนะ มีสูง แล้วเวลาจัดประกวดเนี่ยมันก็จะเรื่องมีเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง ธุรกิจในที่นี้เนี่ยเช่น สถานีเทเลมอนโดของเม็กซิโก มันเป็นเคเบิลอยู่ที่เม็กซิโกเป็นสปอนเซอร์ แล้วก็ในเรื่องของ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้แต่พี่อาจจะเดาๆไปนะคะนั่นก็คือเรื่องของยาวัคซีน สังเกตไหมว่านางงามที่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายเนี่ยเป็นประเทศที่ติดโควิดเยอะที่สุด <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอินเดียบราซิล และเม็กซิโกก็คือเพื่อนบ้านสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาไม่ถูกกัน และก็ล่าสุดเนี่ยโจไบเดนเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วว่า ไอ้กำแพงที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสร้างเนี่ยจะต้องโดนรื้อออกให้หมดนะคะแล้วก็จะต้องรับผู้อพยพชาวเม็กซิกันเข้ามา ธุรกิจล้วนๆแล้วค่ะตอนนี้ Miss Universe คือธุรกิจล้วนๆแล้ว เหนื่อยค่ะถ้าอย่างนี้เราเหนื่อยเลยค่ะ พอเมื่อเช้าเนี่ยนั่งดูเนี่ยลุ้นเกือบตายนะคะ ที่ไหนได้ก็มาตายลาตินเพราะว่าดูไปดูมาคุณนึกว่าประกวดธิดาลาติน มันไม่เหมือนประกวดนางงามแล้วอะมันกลายเป็นเป็นประกวดธิดาลาตินนะมีแต่ลาตินลาตินลาติน โดมินิกันรีพับลิกอย่างเงี้ย ก่อนจะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายได้รางวัลจากเรือสำราญ และโดมินิกันรีพับลิก ได้เรือสำราญโดมินิกันรีพับลิก อยู่แถบไหนรู้ไหม คาริเบียน
อืม
แล้วเรือสำราญต้องล่องล่องล่องอยู่แถบไหนรู้ไหมก็คาริเบียน
คาริเบียน
นางงามสปอนเซอร์ เทเลมอนโดคือสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นเม็กซิโกตอบคำถามไม่ได้เรื่องก็ต้องได้เพราะว่าเทเลมอนโดเป็นสปอนเซอร์
อย่างนี้ทำให้เวทีมันแบบดูแบบเหมือน คนจะไม่ค่อยยอมรับอะค่ะพี่เต๋าในในปีต่อๆไปเลย
คือตอนนี้ มันเกิดปัญหาเศรษฐกิจเราต้องเห็นใจเขานะคะ เศรษฐกิจมันไม่ดี พอลล่าก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรเขาไม่งั้นป้าแจ๊ดจะบอกเลยยังไม่ได้เงินเดือนตั้งสี่หมื่นกว่าบาท ใช่ไหมล่ะป้าแจ๊ดพนมอ่ะป้าแจ๊ดก็เลยมาบอกว่าเนี่ยฉันยังไม่ได้เงินอันนี้ก็น่าเห็นใจป้าแจ๊ดนะคะเพราะแกทำงานของแกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแกก็ต้องได้ตังค์นี่แกก็ไม่ได้ตังค์แกก็ทวงพอแกทวงแกก็ไม่ได้ไปเลยเห็นไหมล่ะ นั่นแหละก็เห็นใจอะค่ะ เห็นใจไม่รู้จะเห็นใจยังไงแต่ว่ามันก็เป็นแบรนด์ที่มีมานานแล้วแต่มันจะเป็นแบรนด์ที่ตอนนี้นะวันนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะ เข้าสู่ยุคตกต่ำแล้วล่ะ จากที่เขาเลือกตุ่นสีมาเนี่ย คนก็ด่าสาปกันทั่วโลกแล้วเนาะมันเลือกกันได้ยังไงลองทรงก็มงได้อย่างเงี้ย
อืม
ทั้งทั้งที่พอตุ่นสีได้มาว่าโควิดมาหางานหาเงินเข้าองค์กรอะไรไม่ได้เลยก็คือจบ แล้วก็พอเสร็จปั๊บ ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องมาเลือกสปอนเซอร์เนี่ยแหละค่ะตั้งแต่โดมินิกันเข้าแล้วชุดไม่ได้เลยมันไม่ใช่สไตล์นางงามจักรวาลชุดเข้ามาได้ยังไงอ๋อก่อนหน้านั้นประกาศได้รางวัลแล้วโอเคจบแสดงว่าเป็นนางงามจากสปอนเซอร์ เรือสำราญจะล่องเฉพาะแคริบเบียนนะคะจำไว้เลยมันจะล่องอยู่แถบแคริบเบียนค่ะ อืม ติดตามรายการเต๋าตอบได้นะคุณผู้ชมนะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะทางช่องนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะ subscribe และกดกระดิ่งด้วยเช่นเดียวกันครับ